ฮัลโหลครับ โทรจากไหนครับ
โทรจากธนาคารนะครับ คุณมียอดค้างชำระ2 เดือนแล้ว หมดเขตจ่ายพรุ่งนี้อย่าลืมจ่ายให้ตรงเวลานะครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยทำไมมันยุ่งจังโว้ย กูทำไม่ทันแล้วโว้ย
งานที่ผมสั่งไปอ่ะเมื่อไหร่จะได้
งานของฉันที่สั่งไปเมื่อวานด้วย
แล้วของฉันล่ะ ต้องส่งวันนี้แล้วด้วยนะ
เออ กูรู้แล้วโว้ย มีงานด่วน ขอภายใน 30 นาที เร็วๆด้วย แม่งเอ้ย ใครจะไปทำทันวะ เฮ้ย กว่าจะเสร็จ นี่ หัวหน้าให้มาเรียก ให้ไปคุยเรื่องเงินเดือน yes เงินเดือนจะขึ้นแล้วโว้ย
เชิญนั่ง
ตื่นเต้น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 
เอาละเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ ที่ผมเรียกคุณมาเนี่ยเพราะว่า
จะปรับเงินเดือนให้ใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ปรับลดลงนะ
เมื่อกี้มึงว่ายังไงนะ โอลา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 โอลาโอลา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 โอลาโอลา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 
ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ กรุ๊ปมนุษย์เงินเดือน